อ่ะ อ๋อ
ตัวแทน
มีแฟนคลับทางบ้านฝากถามว่าแต่งงานเมื่อไหร่คะ ไม่เอาสมมติเท่าเทียมจะมาแล้ว
เออ
หลายคู่ประกาศแล้ว
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
แต่
อนาคตอีกไม่กี่วันเองนะ อีกแป๊บเดียวเนาะ อีกแป๊บเดียวเอง 20 กว่าวัน
เออใกล้แล้วเนาะ เออใกล้แล้วใกล้แล้วก็ยินดีกับทุกๆคนที่กำลังจะแต่งของเราก็
ใช่ค่ะ เตรียมอนาคตแล้วกันค่ะ
สำหรับคู่เรา
เออเออเออ
เออ ตอนนี้ความสัมพันธ์มันนานแค่ไหน
4 ปีแล้ว
สี่
4 ปี
ค่ะสี่
เอาคิดว่าเป็น4 เดือนแล้วกันค่ะจะได้ดูไม่น่าเกลียด
เออ
เออใช่จะได้มีเวลา
พูด 4ปีเดี๋ยวกดดัน
ถามว่าเป็นช่วงฮันนีมูนสวีทเลยตอนนี้ถ้า4 เดือนเนี่ย
อ๋อเออใช่กำลัง
อ๋อสี่
ถ้าเปรียบเป็น 4 เดือน
คลั่งรักแค่ 4 เดือนอะ
เออว่ะ 4 ปีแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ยังไม่ต้องแต่งงานแต่งคู่ก่อนแต่งแบบแต่งตัวคู่กัน
ใช่วันนี้เป็น matching ถ้าเราแต่งงานก็จะแซ่บอะไรประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าเลือกไม่ถูกว่าใครจะเป็นแมนเพราะว่าเราแบบแซ่บทั้ง
อ่า
ใช่เรายังเลือก
คู่
costume กันไม่ได้ก็ต้องมีเรื่องต้องถกเถียงกันอีกเยอะมากเลยค่ะสำหรับงานแต่งงาน
ใช่ ค่ะ
จริงๆมีภาพในหัวไหมคะว่าแบบว่าช็อต
ฟิลไหน
ข่าวอะไรเงี้ยมันควรจะมีไหมอะไรเงี้ย
ริมทะเล หรือแบบ
เอาจริงๆนะเอาแบบฝันฝันเพ้อเพ้อเวลาดูหนังแบบเนาะก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะพื้นฐานสองคนอ่ะไม่ได้อยู่ในจุดที่มีความคาดหวังหรือฝันกับเรื่องนี้เท่าไหร่ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงมันทำมันเขาเรียกว่าอะไรมันปรับตัวยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่เคยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้
อ่า
เออเราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้อะแบบผู้หญิงสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะนั้นเป้าหมายหลักๆในการที่จะแบบมีความสัมพันธ์อ่ะมันจะเป็นความรู้สึกว่าขอให้อยู่กันได้ยาวๆดีๆรักกันได้ทุกวัน
ขอให้อยู่กันไปจนแก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นความคิดแค่นั้นนะคะแล้วก็ หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่ appreciate สิ่งนี้นะเราดีใจมากที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาสักทีเรามีสมรสเท่าเทียมสักทีเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ควรต้องเกิดขึ้นตั้งนานแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานแบบ
อืม
basic เป็น สิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับแต่ว่ามันอาจจะยังเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับคนอื่น คนที่เขารออยู่คนที่เขาพร้อมอะไรเงี้ยเพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็นสิทธิพื้นฐานไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องทำมันไม่ได้เป็นการที่แบบมีกฎหมายมาแล้วบังคับให้ทุกคู่ต้องแต่ง
เออ อย่างเราคือเราวางแผนจะพร้อมกันเมื่อไหร่
แต่ละคำถาม
มันไม่เป็นเรื่อง
คู่ชีวิตของเรา
ไม่คือเอาจริงนะมันมีนะในความคิดอะค่ะแต่ว่า
คือคุยเรื่องอนาคตอะคุยแต่ว่า
ว่า
งานแต่ง
ถามว่าแต่งงานเป็นโกแรกที่เรานึกถึงไหมอาจจะไม่เราอาจจะเป็นแบบช่วยกันเก็บตังค์ช่วยกันพากันไปเที่ยวรอบ่โลกไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้เออ
ใช คือเอาจริงนะมีงานแล้วเชิญพี่ๆก็อยากทำ
เออ
แต่ขอต้องมีเงินเยอะๆก่อนไง
ใช
เข้าใจใช่
่
เออ
ไหมแล้วก็อยากเก็บตรงนั้นไปเที่ยวไปใช้ชีวิตหรือว่าไปดูแลพ่อแม่เราอะค่ะตรง
โอ้ แต่หลายคู่ยังไม่แต่งงานแต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันก่อนอย่างนี้เราได้มีความคิดถึงเรื่องนี้ไหม
เรื่องนี้ก็คุยกันนะคะ
คุยกันคุยกันค่ะใช่
คือพอมันเป็นเรื่องของกฎหมายอ่ะมันก็มีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายเช่นกัน
อ่าอ่า
พอพูดตามตรงอ่ะมิ้นรู้สึกว่ามิ้นกับซิวอ่ะ เรายัง มีครอบครัวของเราที่ต้องดูแลอยู่
ใช่ค่ะ
นึกออกปะถ้าเราแต่งงานกันน่ะมันแปลว่าครอบครัวเราสองคน จะต้องเหมือนว่ามันจะมีภาพของการที่ต้องสื่อสารกันเรื่องนี้มากขึ้นมากว่า แล้วเราจะดูแลกันยังไง
อืม
เรื่องของกฎหมายมันตามมาด้วยเรื่องออกไหมการเป็นคนคนคนเดียวกันมันฟังดูโรแมนติกมากเลย
อ่า
แต่นี่คือความจริงที่เราควรต้องคิดว่า กฎหมายมีรายละเอียดยังไงบ้าง
อืม
ไม่ใช่แค่ อุ้ยมันได้แล้วทำเลยอะไรเงี้ยสำหรับมิ้นรู้สึกว่าเราควรผ่าน
เออ
process ในการสื่อสารตรงนี้อย่างลึกซึ้งอย่างตรงไปตรงมามากมากและใช้เวลาในการกลั่นกรองอะค่ะเพื่อให้สิ่งนี้ที่เราทำมันจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจผ่านการตัดสินใจที่ดีที่สุดมาแล้ว
ไม่ได้อยากกะจะแบบแต่งเอาภาพอย่างเดียวเอาภาพทางสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะค่อนข้างเป็นคนจริงจังทั้งคู่เรื่องพวกนี้ก็เลยแบบต้องคิดกันดีๆแต่ว่าทุกวันนี้ก็คืออยู่กันแบบเมียเมียแล้วค่ะไม่จำเป็น <laughs> เมียเมีย
จะไซส์ยังไงคะเมีย
ใช่เราเป็นเมียเมียค่ะก็คือเหมือนผัวเมียทั่วไป
ไม่อยากพูดอะเนาะ
<laughs> เคล็ดลับเหรอ
day by day เนาะ
ก็ไปกันวันต่อวันแล้วเหมือนเติมความหวานให้กันและกัน คุยกันทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือไม่ปล่อยมือ
มันเหมือนเพื่อนไหมคะจริงๆคือ
เพื่อนไม่ทำหลายอย่างที่เราทำค่ะ แจกเทเรา
<laughs> มันไม่ใช่เพื่อนคุณพี่
ภาษาก็ทำไม่ได้ บางอย่างเพื่อน
มันเมียนั่นแหละ
มันไม่ใช่มันเมียเมียคุณแม่
เอาแล้วพูดตรงๆเลยก็คือแบบ พอมันถ้าลงลึกกว่านี้ก็คืออีนี้เขินแล้วนะ
เดี๋ยวจะต้องบอกแล้วว่าทำอะไรกันบ้าง
มันต้องเซ็นเซอร์เนาะอะไรเงี้ยก็ เฮ้ยถ้าเป็นเพื่อนเราก็คิดว่ายิ่งพอเป็นความสัมพันธ์หญิงหญิงหรือชายชายก็ตามอะค่ะเราก็จะมีจุดที่เราต้องเรียนรู้ boundaries มากขึ้นเนาะ กับคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมินว่ามันก็เลยยิ่งทำให้ชัดว่าอะไรที่จะเรียกว่าเพื่อนอะไรที่จะเรียกว่าแฟนก็อย่างที่คนทั่วไปเข้าใจนั่นแหละ
ใช่
อันหนึ่งเลยคู่เราไม่ใช่แบบว่ามีแต่ benefit เนาะเรามันเป็นคู่จริงๆเพราะว่าสมัยนี้ก็จะเป็นแบบ มีน้องๆอ่ะเป็นแฟชั่นอ่ะที่แบบว่าเป็นแฟชั่นแล้วก็จบไปอะไรเงี้ยอยากจะแชร์ตรงนี้หน่อยไหมบางคนก็มองว่ามันเก๋ปะวะแล้วก็แบบแป๊บเดียวจบ
อ๋อ เพราะว่ามันกำลังมาใช่ไหม LGBT คือเรื่อง
พูดยาก
เรื่องพวกนี้ซิว่าไม่อยาก คือถึงแม้ว่าเขาจะลองแล้วแล้วเขารู้สึกว่าไม่ชอบก็ไม่อยากให้ไป label ว่าแบบเอ้ยเธอทำตามแฟชั่นอย่างเงี้ยคือซิรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ให้เขา
ใช่เพราะเขาอาจจะ
explore ได้คือ LGBT มันหลากหลายอ่ะแล้วมันหลากหลายมากๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ sensitive การที่เราไป label ว่าแบบใครสักคนหนึ่งทำเพราะแฟชั่นมันก็แอบ
แล้วในความเป็นจริงที่สุดคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่า
อืม
คนทำคนนั้นได้อะค่ะเรามีความรักเราได้อะเราไม่ได้หมายถึงว่าได้กับใจเราหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่รักที่เรา
อืม
ตั้งใจจะไปรักกันจริงๆแต่เราทำเพราะเทรนด์หรือเซนต้องสมมติ เราก็แค่ไม่ได้โอกาสในการเจอรักนั้นน่ะ แต่ไม่แน่ใครไปรู้เริ่มต้นด้วยเทรนด์เขาอาจจะรักกันจริงก็ได้คือเรา
ใช่ใช่
ตัดสินใครไม่ได้เลยในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เขาทำสิ่งที่มันดีต่อกันนะก็ทำเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่แม้แต่คู่เราจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึง4 ปีนะคะแต่ 4 ปีแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นตาเท่าไม่เท่ากัน
ใช่
<laughs> ไปเรื่อยๆแล้วกันเลยค่ะ
แสดงว่าผ่านช่วงวัดใจกันมา หลายหลายหลายครั้งแล้ว
เอามากมาย
ยังต้องวัดอยู่เลยค่ะทุกวันนี้
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ ไม่แต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบคิดและคือเหมือนว่าคุยกันไปชัดเจนเลยว่ามันจะไม่มีวันที่เราบอกว่าเราผ่านเคสนี้แล้วอ่ะคือเอาจริงมันเป็นว่าเราต้องวางใจในแง่ของความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆว่าแม้แต่แต่งงานกันแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจบการเรียนรู้กันนะ
อืม
เพราะว่าเรามีการเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงกันตลอดอะไรเงี้ยซิลก็เติบโตทุกวันมิ้นก็เติบโตทุกวันเรามีสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงกันทุกวันเราก็ต้องมาคอยเรียนรู้ว่าตอนนี้เราอยู่กันตรงไหนเขารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงเรารับมือกันยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าแบบช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วเรารู้ว่าถึงแม้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงความแตกต่างเกิดขึ้นความเหมือนกันเกิดขึ้นน่ะ เราก็จะอยู่กับปัจจุบัน ว่าตอนนี้เราอยู่ในความรู้สึกแบบไหน
อืม
มันไม่มีอะไรเอาจริงนะถึงแม้จะแต่งงานกันมันก็ไม่มีอะไรล็อกเราไว้ได้อะถ้าเกิดว่าเราณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าโอเคตรงนี้ไม่ใช่แล้วมันก็แค่ต้องจากกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าแบบโอเคเมื่อไหร่แบบสบายแล้วนี่แหละของฉันเลยแล้วไม่มีใครมันไม่มีความกังวลอะไรเงี้ยมันไม่มีทางมันก็ต้องใช้เวลา
อืม
ดูแลกันไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
โอเค
ซีเรียสเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
นะพูดกล้องนี้นะหนึ่งสอง
ของไม่เห็นใคร หนึ่งสอง
ตลอดใช่ไหม
แล้วคิดว่า
เอออ่ะ ไม่
บอกดีใช่บินมาเลย ฝั่งนี้ค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคเอาตรงนี้ค่ะ โอเค
ตอนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอเหรอคะ
รถ ดิ้นหนึ่ง
รูปเหมือนกันหรือเปล่า
นะ
หรือว่าขยับ
พวกหนูจะให้พวกหนู ไม่ได้กันแบบ
มันไม่ได้
ได้แม่
เดี๋ยวกินข้าวมา